สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เธอก็คือสเตล่าปีใหม่นั่นเองนะ ก็ตามชื่อนะครับ ก็คือเป็นสเตล่าในเทศกาลปีใหม่นะครับนะสเตล่าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มาเป็นแบบ step up กาชานะ จะเป็นกาชาธรรมดาเลยครับกาชาที่สุ่ม 3,000 เพชร ก็ต้องไปลุ้นเอานะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นสเตล่าในชุดของมิโกะนะครับนะ เรามาดูอีโดล่าของเขากัน อีโดล่าของเขาเนี่ยก็ยังเป็น แอเรสเหมือนเดิมนะ ส่วนทางด้านโปรไฟล์เนี่ยคือพวกกลุ่มอัศวินแกะขาวเนี่ยหรือฮาคุโยชิตันอะไรสักอย่าง เขาจากงานปีใหม่นะครับ แล้วมีคนเล่าขานว่า ถ้าจะฉลองปีใหม่เนี่ยต้องมีตัวแทนใส่ชุดนี้นะครับ สเตล่าปีใหม่ก็เลยต้องใส่ชุดนี้นะครับ อย่างที่เห็น แล้วผมมีตัวละครปีใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งจะอยู่ในคลิปหน้านะครับ ก็ไปลุ้นเอาในคลิปหน้านะ โอเค เรามาดูร่างต้นของสเตล่ากันก่อน ร่างต้นของสเตล่าเนี่ยเขาจะมาเป็น 5 ดาว ธาตุน้ำ limit เทศกาลนะครับ ก็คือไม่ได้มาบ่อยๆนะ ก็จะมาแค่ช่วงเทศกาลปีใหม่เท่านั้นนะครับ หรือตู้ที่มันรวมพวก limit เทศกาลนะ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะอยู่ฝ่ายขาวก็คือฝ่ายรอ เป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับ สายป้องกันอาชีพพาลาดินเนี่ย อาชีพพาลาดินเป็นอาชีพที่ เรียกได้ว่าทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่ไม่สุดสทางนะ สำหรับผม โอเค เรามาดู ว่าสเตล่าปีใหม่เนี่ยเขา มี skill อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเล่นกันใน สมุดไฟ 50 นะครับ นี่เป็นชุดของสเตล่าปีใหม่นะ ก็อย่างที่เห็นเป็นชุดมิโกะ แล้วก็อาวุธเป็น ฮาเนซึกินะครับ ฮาเนซึกิทุกคนอาจจะ งงว่ามันคืออะไรครับ ฮาเนซึกิเป็นการละเล่น เทนนิสขนนก เขาเรียกว่าอะไรนะ ปิงปองขนนกอะไรสักอย่างเป็นการละเล่นปีใหม่นะ อย่างเช่น ถ้าเรา ตีแล้วพลาดหรือว่าเราแพ้เนี่ย เราจะโดนเขียน ด้วยหมึกนะครับ บนใบหน้า เขาเรียก ฮาเนซึคินะครับ โอเค เรามา นี่ลูกดอกขนนก อันนี้ก็เป็นฮาเนสกิคอมโบ ให้ดาวว่าประมาณ2ตีลูก2ลูกใช่ไหม 2ลูกจริงด้วย โอเค เรามาดู skill แรกกันนะ skill แรกเนี่ย มีชื่อว่าชิปต้าอิวาอินะครับ ก็ถ้าแปลคือชิปต้าในงานเทศกาลนั่นเองนะ เป็น skill buff นะครับ เป็น skill buff ทั้งปาร์ตี้นะ ออกตัวไว มีผลทำให้ทั้งปาร์ตี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25% 2 turn นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทางปาร์ตี้นะ คือเลือกหนึ่งในปาร์ตี้หนึ่งคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสเตล่าไป ผมขออภัยนะ ไม่ใช่เลือกทางปาร์ตี้ได้นะ buff ได้หนึ่งคนในปาร์ตี้นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ย skill ที่2มีชื่อว่า ฮะคุโยคาราโนะโอโตชิดามะนะครับ ฮะคุโยคาราโนะโอโตชิดามะนะ เป็น skill สุ่มโจมตีมากกว่า1ครั้งนะ ก็มันมีเขียนว่าถ้าเรามีจำนวนธาตุน้ำเยอะมันจะเพิ่มจำนวนฮิตนะครับ ตอนนี้เรามี6ก็จะโจมตีแค่6เดี๋ยวเราลองเก็บแต้มไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อบางคนงงคำว่าฮาคุโยคืออะไรนะ ฮาคุโยเนี่ยแปลว่าแกะขาวนะครับ หรือเราเรียกราศีแอเรียสว่าฮาคุโยนะ ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเขาแปลตรงตัวว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของกลุ่มอัศวินแกะขาวนะ โอเคเขาบอกไว้ว่าจะโจมตีตามจำนวนแต้มธาตุนะ ตอนนี้เรามี10 มันต้องได้10ฮิตนะ ลองดู ก็10ฮิตนะ แต่ว่าไม่เหมาะกับเอาไว้โจมตีหมู่นะ ถ้าไปโจมตีเป้าเดี่ยว จะ work กว่านะครับ
はい。
นี่เป็นถ้าไม่ตาย เราตีไปเรื่อยๆก่อน
金河新年。
คลิปนี้จะช้านิดนึงนะ เพราะผมมีสเตล่าปีใหม่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แบบว่าตอนนั้นเก็บเพชรไม่ทันนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะ แล้วตอนนี้จะปีใหม่อยู่แล้ว จะปีอีก6วัน7วันเนี่ยก็จะปีใหม่แล้ว ผมไม่รู้จะเก็บทันตัวละครปีใหม่ไหมก็ไม่รู้
金河新年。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 
ต่อไปเนี่ย เป็นถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast ของสเตล่าปีใหม่นะ มีชื่อว่า Hakuyo First Sunlight นะครับ ก็คือเช้าวันใหม่ของกลุ่มอัศวินแกะขาวนั่นเอง เป็นถ้าไม่ตายโจมตีเป้าเดี่ยวนะ โจมตีถึง 756 สูงกว่าชานันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ถ้าไม่ตายมีกำชับไว้ว่าหลังจากโจมตีไปแล้วเนี่ยจะฮิวนะครับ ก็คือฮิวไปเลยนะ
はい。
มาดูถ้าไม่ตายกัน
明けましておめでとうございます。今年もアリエスともども良い年にしたいと思います。どうぞよろしくお願いします。今年もよろしくお願いいたします。
30,000 ถือว่าเบากว่ามั้ง ชานันแรงกว่าหรือเปล่า ชานันน่าจะแรงกว่า เราไปดูแต่ละร่างของสเตล่าปีใหม่กันนะ
わかりました。しっかり鍛えてみんなで強くなろうね。
เผื่อบางคนอาจจะสงสัยนะ ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ทำไมเขาเปลี่ยนสายโดยไม่ใช้คัมภีร์นะ คือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเนื้อเรื่องจะอยู่ในช่วง EP ที่2แล้ว ก็คือสามารถ เปลี่ยนสายได้ตลอดเวลานะครับ โดยไม่ต้องใช้คัมภีร์ แล้วก็กลับร่างเดิมได้ด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณระบบนี้นะ ที่ทำให้ผมได้รีวิวอะไรแบบนี้นะครับนะ เรามาดูแต่ละร่างของสเตล่ากัน นี่คือแต่ละร่างของสเตล่าปีใหม่นะ ก็จะมีชุด มิโกะแบบเต็มยศนะครับ แล้วก็จะมีชุด ทางขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่ายูกาตะหรือเปล่า ก็เดี๋ยวขอเลิกฝ่ายรอก่อนเนาะ เพราะว่าผมมีตัวเดียวไง ถ้าผมไปเลือกฝ่ายคาออสเนี่ย มันจะหลุดจากทีมนะ แล้วก็ต้องไปตั้งทีมใหม่นะ เดี๋ยวผมอธิบายก่อน ฝั่งรอเนี่ยจะเป็นสายโจมตีนะครับ ส่วนฝั่งเคออสเนี่ย หรือสีดำอ่ะ จะเป็นฝ่ายความเร็วนะ สายความเร็วนะครับ ผมจะเลือก สายรอก่อน
今日は誰を鍛えるの？
จากนั้นก็จะไปลุยด่านสมุดไฟ 50 เหมือนเดิมนะครับ
わかりました。
ถามว่าตัวละครนี้มีบทบาทในอารีนาหรือเปล่า เท่าที่ผมจำความได้นะ ไม่ค่อยมีนะ หรือผมไม่ค่อยได้เห็นก็ไม่รู้สิ ก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ตัวที่ ถ้าสายซับก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นแอสเทียน้ำเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น damage ธาตุน้ำก็ไม่พ้นมาทุอิ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าบทบาทของสเตล่าปีใหม่เนี่ยเหมือนเอาไว้สะสมนะครับ แต่ร่างคาออสเนี่ยถ้าไม่ตายแรงนะ เดี๋ยวผม ทำมาให้ดูแล้วกัน ก็ยังเป็นฮาเนซึคิช็อปเหมือนเดิมนะ ก็คือการโจมตีด้วยลูกดอกขนนก สิ่งที่เปลี่ยนคือ ไม้เทนนิสเปลี่ยนนะครับ
いきますよ。
แล้วก็ชุดก็ดูแบบสเตล่าไว้ผม twintail เหรอ ใช่
いきますよ。
อันนี้ชิปต้าเปลี่ยนคำนิดนึงนะครับ เป็นชิปต้าโคโตบุกินะครับ ชิปต้าโคโตบุกิเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจความหมายนะ รอสักครู่นะ กลับมาอีกครั้งนะ ชิปต้าโคโตบุกิเนี่ย โคโตบุกิเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอายุยืนนะครับ ก็เป็นคำอวยพรในวันปีใหม่นั่นเองนะ โดย skill เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเป็น buff เหมือนเดิมนะ ก็คือ buff ให้เพื่อนในปาร์ตี้ได้1คนนะครับ ออกตัวไวนะฮะ แล้วก็เลือกเป้าหมาย1คนในการเพิ่มพลังโจมตี 25% แล้วก็ ลดความเสียหายที่ได้รับลง 20% นะครับ ก็คือ จะโดนลดจากการโจมตีนะครับ ไอการโจมตีในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะรวมถึงการโจมตีธรรมดา skill หรือถ้าไม่ตายด้วยไหมอ่ะ แล้วก็ลองใช้ดูก่อน
さらにおめでたい効果です。
ไหนขอดูบัฟหน่อย เหมือนจะโดนโจมตีจากแต่ละธาตุลดลง 20% นะโอเค น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ต่อไปก็จะเป็นฮาคุโยนะครับ ของขวัญปีใหม่จากกลุ่มอัศวินแกะขาวเหมือนเดิมนะ ที่ว่ามันจะโจมตีตามจำนวนแต้มธาตุนะครับตอนนี้เรามีแค่5นะ ฉะนั้นตีธรรมดาไปก่อน ต่อไปก็เราจะลองใช้แบบเป้าเดี่ยวกันนะอยากดูว่ามันจะโจมตีครบ10ครั้งไหมนะครับ ของขวัญปีใหม่จากกลุ่มอัศวินแกะขาว
私からのお年玉です。
10ครั้งนะครับ
エレメンタルブラスト、
โอเคเราก็จะ
いきます。
ดูถ้าไม่ตายนะ ถ้าไม่ตายเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวแฮะ งั้นไว้ก่อนนะครับ ผมจะตีธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนนะ คลิปนี้ค่อนข้างนานต้องทำใจนะครับนะ ในระหว่างที่ผมตีธรรมดาไปผมก็จะขอพูดเรื่อยเปื่อยแล้วกัน ตอนนี้ทางเซิร์ฟ global ของ Idola เนี่ยได้ข่าวว่าเขาเอาเกลด้าคริสต์มาสมาลงตู้ใช่ไหม ผมนี่ก็คิดไว้แล้วว่ามันต้องเอามาลงตู้แบบโรซาลินเสร็จโรซาลินคริสต์มาสเสร็จ ก็ต้องต่อด้วยเกลด้านะครับเพราะเนื้อเรื่องเขาไปไวมากนะเนื้อเรื่อง ไปถึง น่าจะไปถึงศึกสงครามอังกีเวียไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ คือค่อนข้างไวนะเพราะถ้านับจาก บทนั้นเนี่ยเหลืออีก 2-3 บทก็จบแล้วนะ ผมพูดได้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็คือผมก็เลยจะต้องรีบทำคลิปตัวละคร EP 1 ให้ครบนะไม่งั้นมันจะไม่เป็นรายการรีวิวตัวละครล่วงหน้านะครับมันก็จะเป็นล้าหลังแทนนะ
金河新年。
ขอใช้ skill ของขวัญปีใหม่จากกลุ่มอัศวินแก่ขาว เหมาะกับการล่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะ แต่ว่าท่าค่อนข้างเบานะครับ
厳粛に決めてみせます。
เรามาดู ฮาคุโย Meteor Shower นะครับ มันเป็นชื่อทำให้ตายหรือ Elemental Blast ของสเตล่าปีใหม่นะ เป็นทำให้ตายเป้าเดี่ยวนะ ก็โจมตีแล้วมันจะฮิวไปเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้ อันเนี้ยทำให้พวกเราทั้งปาร์ตี้เนี่ยได้รับเกราะต้านทานสถานะและ debuff นะครับ เผื่อคนสงสัยว่า สถานะและ debuff เนี่ยมันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะ สถานะเนี่ยก็คือพวกเผาไหม้ พวกติดแช่แข็ง ช็อต อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วน debuff เนี่ยหมายถึงพวกลดพลังโจมตีโดยตรง ลดพลังป้องกัน พวกลดต่างๆนะ เดี๋ยวไว้ผมจะเอา ลิงก์เกี่ยวกับ debuff กับสถานะไว้ใต้ description แล้วกัน เพื่อให้ทุกคนได้ศึกษานะ
厳かなる新年の幕開け。今年もパラディンとして気高く華々しく戦います。
ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ไอการใส่หมวกประหลาดๆของสเตล่านะ แต่ดูเท่นะ ดูเท่กว่าหมวกเหล็กน่ากลัวนั้นอีก โอเค เราจะไปเปลี่ยนร่างต่อไปของสเตล่าเป็นร่างเคออนนะ เพราะฉะนั้นขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ นี่คือสเตล่าปีใหม่คาออสนะครับ เราจะไปเล่นด่านสมุนไพร50เหมือนเดิมนะ การโจมตีธรรมดาก็ยังเป็น ฮาเนสึคิ ช็อตเหมือนเดิมนะ ชุดปีใหม่ของคาออสเนี่ย มันเหมือนชุดพวกยูกาตะหรือกิโมโนที่เขาเอาไว้ไปฉลองปีใหม่กับ คนสำคัญอ่ะ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผู้หญิงเขาจะใส่ชุดกิโมโนหรือว่าชุดยูกาตะที่จะไปฉลองปีใหม่นะครับนะ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะ บางคนอาจจะใส่ชุดธรรมดาไปก็มี แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงจะใส่ชุด กิโมโนหรือยูคาตะไปนะครับ โอเค เราก็จะไป โจมตีธรรมดานะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปดูที่ skill นะ แต่อาวุธเธอเนี่ยเด่นมากเลยนะ หัวแกะขาวเหรอ อันนี้ แป๊บหนึ่งนะ ฮามาโนะยารินะครับ ก็แปลตรงตัวเป็นหอกปากมารนะ เป็นท่าโจมตีทุกตัวนะครับ แต่ว่าต้องมีแต้มมากกว่า 5 ขึ้นไปก่อน แต้มธาตุน้ำนะ ถึงจะโจมตี2รอบ งั้นเก็บไปก่อน
今年もよろしく。
เก็บไว้ตาเว็บหน้าเลยก็ได้นะ
今年もよろしく。
รู้สึกโจมตีเบากว่าสายรอนะ อย่างว่าแหละ มันเป็นสายความเร็วนะครับ
今年もよろしく。
จะลองใช้ของขวัญปีใหม่ของกลุ่มอัศวินแก่ขาวนะ 8 ทีคิดว่าตายไหมนะ ลองดู
いつもよりたくさん攻撃しております。
ไม่ตายนะ ต้อง 9 ที
今年もよろしく。
ถือว่าทดลองไปนะ ถ้า 10 ทีคือตายชัวร์
いつで
แต่เมื่อกี้แค่ 9 ทีก็เหลือเฟือ โอเค เรามาลองใช้หอกปากมานะ หอกปากมานะครับ ก็เป็น skill โจมตีเป้าหมู่นะ ถ้ามีแต้มธาตุน้ำมากกว่า 5 ขึ้นไป จะโจมตี 2 ครั้ง โอเค
カオスの私の攻撃、どうですか？
โอเค ก็จะเป็น 2 ฮิตนะครับ แรงใช้ได้นะ
今年もよろしく。
ถือว่าเร็วนะเนี่ย <laughs> ก็คือสาย Chaos เนี่ยเป็นสายโจมตีไปเลยนะ ไม่ได้ซับเพื่อนเหมือนสายรอนะครับ สายรอเนี่ยผมว่าไอข้อดีของสเตล่ามันมีดีแค่ถ้าไม่ตายนะครับ แต่ว่าถ้าจะหวังเกาะโล่กันสถานะกับ debuff เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ๆมันมีหมดแล้วนะครับ ใช้ skill ง่ายกว่านะครับ โอเค เรามาดูถ้าไม่ตายก่อน ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Burst ของสเตล่าปีใหม่เขาเนี่ยมีชื่อว่า ฮาคุโย Happy New Year นะ ก็คือสุขสันต์วันปีใหม่ของกลุ่มอัศวินแกะขาวนั่นเองนะ ก็เป็น skill โจมตีทุกโจมตีเป้าเดี่ยวนะ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย ก็จะฮิวนะครับ พอฮิวเสร็จก็จะทำให้อีกฝ่ายมีโอกาส 50% ไม่ได้รับแต้มธาตุนะ ก็คือติด debuff Elemental Hall นั่นเอง Elemental Hall จะเป็น buff ที่ว่าทำให้อีกฝ่ายเนี่ยจะไม่ได้รับแต้มธาตุจากการโจมตีต่างๆนะครับ เป็นอะไรที่อย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าเกมเนี่ยการไม่ได้รับแต้มธาตุจากการโจมตีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากแล้วก็เหี้ยมากๆนะครับ
私に任せて。
เพราะเกมเนี้ยแต้มธาตุคือจุดสำคัญในการใช้ skill ครับถ้าไม่ตายนะ
仮面をかぶれば
เฮ้ย
私の右に出るものはなし。めでためでたの初春にいざ金河新年。おめでとうございます。
อึ้งกิมกี่มากๆนะครับ ไม่คิดว่าจะใส่ตัวเขาเรียกอะไรวะ ไอตัวนั้นผมเรียกไม่ถูกอะจำไม่ได้ เป็นตัวที่เขามีเล่าขานว่าเป็นตัวปราบมารนะครับ แบบ ตัวขจัดสิ่งชั่วร้ายนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกฮามาคาราเงะหรือเปล่าไอที่ฮารุในรีบอร์นชอบพูดบ่อยๆนะครับ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านี่คือ วิธีการเล่นสเตล่าในร่างต่างๆนะสเตล่าปีใหม่ ในคลิปหน้า ก็จะเป็นคลิปตัวละครปีใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ในปีที่2นั่นเองนะ ก็ รอดูในคลิปหน้าได้เลยนะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ